ถ้าคุณคิดว่าโจรสลัดต้องเป็นผู้ชายตัวใหญ่ใส่หมวกสามเหลี่ยมและถือดาบแล้วก็คงต้องคิดใหม่แล้วล่ะครับเพราะวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับราชินีโจรสลัดที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ เจิ้งอี้เซาโจรสลัดหญิงที่เคยบังคับกองทัพจีนให้คุกเข่าต่อหน้าเธอจากหญิงขายบริการกลายเป็นผู้นำกองเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เจิ้งอี้เซาแต่งงานกับโจรสลัดชื่อเจิ้งอี้ซึ่งเป็นผู้นำกองทัพเรือโจรสลัดขนาดใหญ่แต่เมื่อสามีเธอเสียชีวิตเธอกลับไม่ได้หนีไปใช้ชีวิตแบบเงียบๆแต่กลับเข้ายึดอำนาจแทนเธอได้ควบคุมกองเรือธงแดงที่มีเรือกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ลำและลูกเรือราว แปดหมื่น คนซึ่งเปรียบเทียบง่ายๆกับกองทัพเรืออังกฤษในตอนนั้นยังมีขนาดเล็กกว่ากองเรือของเธอเลยครับแต่ที่น่ากลัวกว่าคือกฎเหล็กของเธอใครขโมยของจากกองกลางต้องถูกประหารใครข่มขืนเชลยต้องถูกประหารใครขัดคำสั่งต้องถูกประหารจากชื่อเสียงอันโด่งดังของกลุ่มโจรสลัดเจิ้งอี้เซาทำให้ราชวงศ์ชิงทนไม่ไหวต้องส่งกองทัพเรือมาต่อสู้กับเธอรวมถึงอังกฤษและโปรตุเกสก็ร่วมวงด้วยแต่ทั้งหมดก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเธอแทนที่บทสรุปของราชินีโจรสลัดจะจบลงแบบโหดร้ายแต่เธอกลับใช้ไหวพริบเจรจากับรัฐบาลจีนและขออภัยโทษแลกกับการได้เก็บทรัพย์สินทั้งหมดและใช้ชีวิตอย่างสุขสบายสุดท้ายเธอก็เลือกเปิดบ่อนพนันและใช้ชีวิตแบบเศรษฐีนีจนเสียชีวิตอย่างสงบซึ่งต่างจากโจรสลัดทั่วไปใช่ไหมล่ะครับและนี่คือเรื่องราวของราชินีโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ